ผู้ประกาศข่าวสาวเมื่อวานคุณหลุดมาตรงนี้ตรงนี้สามารถบอกก่อนได้ไหม
ครับ อ๋อ ได้ได้ก็อันนี้แกก็เป็นหนึ่งในเหยื่อผู้ได้รับผลกระทบก็ประสานงานงานกันมาพอสมควร
จากจากใครจากใคร
อันนี้ จากผู้ประกาศสาวชื่อดัง
ไม่ได้รับผลกระทบจากใครจากรัฐฉาน
จากรัฐฉาน
อ่าจากรัฐฉานนะอ่าอ่าอ่า
จากรัฐฉาน รัฐฉานก็แกก็ จะไปร้องสภาทนายความสาขาหลักสี่นี่แหละ
เหมือนกัน
นะเหมือนกันแต่ว่าผมก็เตือนว่า พี่อย่าไปเลยเดี๋ยวโดนเขาฟ้อง
อ่า
รับไหวไหมล่ะอาจารย์น้อยเนี่ยโดนใครจะไปร้อง พวกพวกแก๊งนี้นะโดนฟ้องหมด
อ่า
นะฮะคือพอฟ้องก็กลัวไงฮะแกก็บอกโอ้โหถ้าอย่างนี้เราก็พลุงพลังดิใช่แล้วจะไม่มีสมาธิในการไปนั่งประกาศข่าวหรืออะไรเลยจะโดนเลยนะฮะแล้วแกก็ โดนโทรศัพท์มาขู่นะครับว่าถ้าคุณเปิดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เอาหมายศาลไปกิน
อืม
นี่ขนาดเป็นลูกความเขานะ
เป็นลูกความด้วยนะ
โทรศัพท์ทางไกลจากรัฐฉานประเทศพม่ามาขู่เลยว่ามึงเปิดกูฟ้อง
อ่าอันนี้
เห็นไหมฮะ
อาจารย์น็อตบอกว่าเดี๋ยวรอให้เขาว่ากัน
เขาให้ให้เขาว่ากันนะครับซึ่งมีเยอะนะครับแม้แต่ดาราอ่ะคุณปูอย่างเงี้ยนะที่ว่าไปยืมเงินหรืออะไรเนี่ยเขาโดนถล่มจนเข้าโรงพยาบาลนะครับก็อันนี้ก็เขาก็ไม่ควร
อ่า
คือมันก็ไปด่าคนอื่นว่าเป็นศาลตัวเองเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับศาลเตี้ยที่ใช้โซเชียลใช้เครือข่ายองคาพยพอาวุธลับที่ตัวเองมีติดตัวไม่ว่าจะเป็นเพจดาร์กเพจอวตารแต่ว่าต้องบอกนิดนึงนะฮะเพจดาร์กเพจอวตารนะตอนนี้ยังอยู่ จะโกรธอาจารย์น็อตก็โกรธอาจารย์น็อตไม่ว่าหรอกแต่ตอนนี้อาจารย์น็อตชื่นชมเพราะพวกยูทั้งหลายเนี่ยมีไม่กี่ตัวหรอกได้ผันตัวไปทำงานสุจริตแล้วเปิดเพจ
อ่ะ
รับโฆษณาขายของ
คือไอ้เพจนี้จะโกรธอาจารย์ออสก็โกรธไปแต่ผมขออีกสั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 กประโยคเดียวนะ
ครับ
แล้วผู้ประกาศข่าวสาวท่านนั้นณขณะนี้นะที่อาจารย์ออสบอกอ่ะเดี๋ยวรอเขาถามจริงๆนะเขาโกรธมากไหม
ครับ โอ้โกรธดิฮะโกรธก็คือคดีเขาค่อนข้างจะเละเขาเขาอันนี้ที่เขาพูดให้ฟังนะ
เละเทะเลย
เละเทะแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนทนายเพราะว่าอยู่ต่างประเทศน่าจะประสานงานกันลำบากเลยเอาทนายในเมืองไทย
อ๋อ อ๋อนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่ขัดแย้งกัน
ใช่ ตาเนี่ยมันไม่เคยมีใครเปลี่ยนมันออกนะมันมีแต่เปลี่ยนคนอื่นแล้วเอามันเข้าแทนไม่ว่าจะเป็นคดีดาราสาวตกน้ำนะอ่าอ่าที่ดังๆอ่ะ
อ่า อ่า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 
อันนั้นก็ไปแย่งคดีเข้ามาใช่ไหมฮะ
อ่า
คือคนอื่นต้องออกแล้วให้ตัวเองเข้ามาเหมือนเสี่ยเปียกเนี่ยแกก็เข้ามาแล้วแกก็ได้ได้ค่าทำคดีเยอะเพราะนั้นการที่แกหิวแสงแกไปตามนั้นตามนี้มันเป็นผลประโยชน์พลอยได้ก็เหมือนคำพิพากษาศาลเมื่อกี้ไงที่ศาลอ่านท่านก็เห็นตรงกับเรา
อ่า ฮะ อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าไอเนี้ยนานๆกว่าจะได้มาออกเห็นไหมฮะ
ฮะ
ก็คือประโยชน์แห่งชื่อเสียง มันไม่มีอะไรหรอกโอ๊ยผมสุจริตผมขาวจั๊ว ผมกินยาดองอยู่รัชฉาน
อ่ แต่อย่างตอนนี้เพจสาย dark อย่างที่ว่าผันตัวมาเป็นผู้สุจริตแล้ว ถามอาจารย์ตรงนี้ก่อนนะว่าแล้วยังคงเป็นเครือข่ายพร้อมจะถล่มคนอื่นอยู่ไหม
โอ้ ทำทำ แตกแล้วครับแตกละ
อ๋อแตกกันเลย
ก็คือทนายต่อเต่าเขาก็จะมีเพจเพื่อประชาชน นะครับกลุ่มนี้ก็เป็นแอดมินให้ตอนนี้ก็แตกกันแล้วเขาก็ออกจากแอดมิน ทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุณผู้ชมลองคิดตามนะมันไม่ปวดหัวหรอกแต่มันซับซ้อนหน่อยในขณะที่เป็นแอดมิน
สมัยที่เขาเลือกเฟื่องฟู
อ่าเป็นแอดมินเพจสาย dark
ก็มาเป็นแอดมินให้กับเพจประชาชนด้วย
อันนี้ไงเห็นไหม คือในขณะที่ขาหนึ่งกูเที่ยวทิ่มแทงแย่คนนู้นคนนี้เปิดเรื่องนู้นเรื่องนี้
เออมาโอ้โหเพื่อเพื่อสังคมอีกเพจหนึ่งมือซ้ายโอ้โห
อ่า ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นโจรไอ้นั่นเป็นโจร
มือ อ่านั่นแหละ
แต่อีกขาหนึ่ง
เป็นแอดมินเพจให้กับทนายต่อเต่า ปัจจุบันแตกกันแล้วเพราะว่าเขาไปโพสต์บอกแล้วว่ากูไม่ใช่เพื่อนมึงละออกมาแล้วแล้วก็ต่อเต่าก็โพสต์อยู่คนเดียวสังเกตเพจก็เงียบเพราะเขาติดคุกอยู่ใช่ไหมครับ
เฮ้ยทนายตอนนี้กฐินลงมากนะมีคนไม่เป็นเพื่อนเยอะมากเลยนะ
ก็ก็ทุกคนไม่รู้เรื่องเบื้องลึกที่ไป ปกติธุระนี่แหละนะครับเขาไม่รู้ไงแม้แต่อาจารย์น้อยก็ไม่รู้แล้วอาจารย์น้อยก็ไม่ได้มีโอกาสทานข้าวกับน้องเขาก็โดยส่วนตัวไม่ได้มีอะไรนะกับทนายต่อเต่าแต่ว่าก่อน
อ่าอ่าอ่า อ๋อมีโอกาสไปกินข้าวกับต่อเต่า
ใช่ครับใช่ครับก็หลังจากที่เราเริ่มคืนดีคนนั้นคนนี้
อ่า
ความเป็นธรรมเริ่มกลับมาหาอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยก็อ่าสายอะไรนะสายอ่าหวานเจี๊ยบอ่าเหมือนบิ๊กจิ๋วหวานเจี๊ยบอ่าแต่เราก็ต้องหวานเจี๊ยบบ้างดิวะกูแบบโอ้โหโดนมาซะเละซะขนาดนี้กำลังดีขึ้นกราฟกำลังขึ้น
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะ
จอหวานเจี๊ยบ
ขายเออขายยาสีฟันด้วยเราก็ต้องเฮ้ยต้องหวานเจี๊ยบแล้วไปกลายเป็นดรออสโอสัตสัตดรออสหวานเจี๊ยบ
อ่า อ่า
ก็เฮ้ยกินไวน์กันเฮ้ยเฮ้ย พอมันเมา อ่า เมาไวน์ก็ออกมาเลยโหยเรื่องพี่ออสนะอยู่ที่ออฟฟิศผมเต็มเลยสมัยโน้นอ่ะเฮ้ยปีไหนวะปีห้าหกห้าอ้าวปีที่ไอ้ไอ้รัชฉาน
ปีที่กูกลายเป็นโจร
ปีที่ไอ้รัชฉานถล่มผมเลยนะฮะแล้วยังไงล่ะ น้องต่อเออน้องต่อแล้วยังไงล่ะ
อ่า อ่า
นะฮะก็ผมไม่อยากจะลบกับพี่ผมเลยส่งให้รัชฉานไป นี่นะฮะแล้วก็บอกโอ้ยพี่ออสไอ้นี่เหรอเป็นแอดมินเพจผมเองเราก็โอ้กูว่าแล้วทางสืบเราอาจารย์น้อยเป็นประธานหลักสูตรนิติวิทยาศาสตร์ของมอเกษตร
ครับ อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเราเป็นตำรวจฝ่ายสอบสวนอยู่สถาบันนิติเยอะแยะก็พอจะรู้เรื่องพวกนี้นะครับในคดีสำคัญใหญ่ๆถ้าพี่ต้นตามอาจารย์น้อยก็เป็นคนช่วยตรวจ ของคดีคุณแอมไซยาไนด์อาจารย์น้อยเป็นคนตรวจ
อ่าแอมไซยาไนด์อ่า
ตัวที่ล่าสุดนะ
อ่าอ่า
ก็มีแอมไซยาไนด์ที่แอมไซยาไนด์เขาเรียกนายนะไม่ใช่นาย
อ่าไซยาไนด์ไซยาไนด์อ่า
อาจารย์น้อยเป็นคนช่วยตรวจเพราะว่าพิสูจน์หลักฐานเขาเขาตรวจไม่ไหวก็ต้องส่งไปที่มอเกษตร
ครับ
มอเกษตรอาจารย์น้อยก็เอาทีมนิติวิทยาศาสตร์ไปช่วยตรวจหรือแม้แต่คดีที่อาจารย์น้อยภูมิใจมากล่าสุดเนี่ยก็คือคดี โบราณสถานที่สงขลาอันนี้อาจารย์น็อตตรวจดิน
ฮะ ครับ
ก็คือผู้ทรงอิทธิพลเนี่ยไประเบิดภูเขาแล้วดินมาถมที่พันกว่าไร่
อ่า
ปรากฏว่ามันก็ต้องตรวจว่าดินมาจากภูเขาจุดไหนไหมโดยที่ให้เราตาบอดเราไม่รู้จุดแต่เครื่องไม้เครื่องมือมันก็แมทชิ่งให้หมดเลย
ฮะ อ่า อ่ามันบอกได้อ่าอันนี้อันนี้เป็นงานที่ทำอยู่ให้คุณผู้ชมเห็น
ใช่ฮะ เพราะฉะนั้น การสืบอวตารเหล่านี้เราก็ทำแล้วก็ตำรวจท่านเนี้ยท่านก็ทำอยู่เนี่ยท่านทำอยู่เราก็พอจะ guideline ได้ว่าใครน่าสงสัย นะครับซึ่งเป็นคนบุคคลใกล้ชิดกับต่อเต่ากับรัฐฉานหมดเลย
แต่ แต่อาจารย์ไม่โกรธกับต่อเต่าเหรอเห็นอาจารย์บอกว่าเฮ้ยพอมาสืบสืบแล้วอาจารย์ยังรู้ไปอีกเรื่องคดีผู้กำกับโจ้อย่างเงี้ย
คือคือตอนที่กินไวน์กับต่อเต่าต่อเต่าบอกว่าผมไม่ทำพี่ออสเพราะพี่ออส
ออกหมายถึงเขาอ่ะไม่อยากมีเรื่องกับคุณ
อ่าไม่อยากไม่อยากทำ
อ่าอ่า
ผมก็เลยเออ ผมก็จะจินตนาการโอ้ถ้ามีเรื่องกับตอเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงวะ
ในวินาทีนั้น
ในวินาทีนั้นผมดันไปมีมีเรื่องกับไอ้รัชฉานก่อน
อ่า
อ่าไอ้ดำรัชฉาน ก็ยังโอเคสู้ได้แต่ถ้ามีเรื่องกับตอผมก็ยังเกาหัวว่าโอ้โหเราจะไปยังไงวะเนี่ยเพราะว่าเขามีทั้งบิ๊กจอใช่ไหมฮะมีสรรพกำลังอะกระทรวงมหาดไทย
อ่าอ่า โอ้เขาพร้อมเขาพร้อมตอนนั้นน่ะชั่วโมงนั้นน่ะ
จะแล้วก็ โหเราจะไปยังไงก็เลยถือว่าอ่ะโอ้รู้จักกันแล้วก็ขอบคุณนะที่มึงเมาแล้วก็เล่าให้กูฟังหมดทุกอย่าง
คือถ้ามึงไม่เมามึงคงไม่พูด
เราก็จะไม่รู้เรื่องอะไรผมเลยผมเลยมาต่อจิ๊กซอว์
เออเออ
ได้ได้ทั้งหมดไงนะฮะ
เออ
อันนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เมื่อกี้พี่ต้นถามอะไรนะเมื่อกี้
ก็ไม่พออาจารย์ออสบอกว่าอาจารย์ออสอะ มาสืบใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องไอ้นิติเกี่ยวไอ้เขาเรียกอะไรนะที่เมื่อกี้อาจารย์ออสบอกว่าเป็นเป็นอะไรของเกษตรนะ
อ่า ดิจิตอล อ๋อประธานหลักสูตรนิติวิทยาศาสตร์ม.เกษตร
อ่านิติวิทยาศาสตร์
ครับ
ผมอะสนใจอยู่อย่างหนึ่งเขาบอกว่าเส้นเงินมันไม่เคยโกหกใครเสร็จแล้วมันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้กำลังจะดังเหมือนกันว่าทนายตอเดี๋ยวเข้าเรือนจำไปเจอผู้กำกับโจ้
อ๋อโอเคโอเค
มีเรื่องเกี่ยวกับโค้งกับคลิปเส้นงงเส้นเงินผมก็เลยอยากรู้ว่าได้ทำเรื่องนี้ด้วยไหม
คือ รัฐฉานเขาเปิดเบอร์มือถือยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อรับเรื่องถล่มสื่อเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งนะครับ
อ่าตอนนี้ที่เห็นอยู่อ่า
ใช่ จาน้อยก็เลยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเช่นกัน
อืม
นะฮะซึ่งก็เราก็เปิดใน Facebook เราปรากฏว่ามีสื่อเอาไปลงก็ไปลงปรากฏว่ามีคนโทรเข้ามาเต็มเลยรวมหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องผู้กำกับโจ้นี่แหละจากนั้นก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันอะไรกันนะกันหนามันถึงรักกันมากอะปกป้องกันมากนะระหว่างดำกับตอเนี่ยเขารักกันมากเลย นะฮะก็เลยไปถึงบางอ้อในเรื่องของการแฉคลิปที่บอกว่าอ่าคลิป
คลิปคุมถุง
ใช่
อ่าคลิปคุมถุงดำ
มัน ได้หลุดไปถึงพม่าก่อน
อ่า
ถึงรัฐฉานนะครับดำรัฐฉานนี่ได้ก่อน นะฮะแต่ว่าการเจรจาอะไรสักอย่างไม่สำเร็จก็เลยหลุดไปถึงทนายต่อเต่าแต่ว่าการเปิดจริงๆก็ใช้อวตาร
อ่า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 
ใช้อวตารนะครับ
ฮะฮะ
อวตารเปิดก่อนนะ
อวตารก็ไอเพจพวกนั้นอีกอ่ะ
ก็ก็กลุ่มเดียวนี่แหละ
อ๋อ
แล้วอวตารกลุ่มนี้ก็ดูแลเพจประชาชนด้วยเห็นไหมฮะ
อ่าเพจเพจทนายเพจทนายอ่า
ใช่เพจทนายเห็นไหมฮะเออไม่เกี่ยวกับพรรคประชาชนนะอย่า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 ทัวร์มาลงผมนะ
อ่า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  อ๋อสรุปว่าพอหลัง
มันรู้มีอะไรมันจะโยนไปโน่นหมดเพราะเปิดแล้วไม่โดนฟ้องไงฮะ
คืออาจารย์กำลังบอกว่าหลังจากทนายต่อเมาเล่านู่นเล่านี่
ติดต่อปฏิปต่อได้
อีกขาหนึ่งอาจารย์ก็เปิดสายยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อรับเพื่อรับข้อมูล
ใช่รับเรื่อง มีเยอะครับเรื่องเยอะมาก
พอมันไหลเข้ามาไอ้ที่เราเคยโดนอ่ะเราก็ต่อต่อต่อจิ๊กซอว์ได้ว่าอ๋อกูโดนเพราะอย่างนี้ไอ้นี่คือไอ้นี่
ต่อได้หมด ความจริงอันนี้ก็ต่อได้แล้วนะที่ตำรวจได้เห็นของเขาอะไรเราต่อได้หมดแล้วแล้วก็สายที่มาก็ต่อได้เรื่องเยอะมากจะเอา
อ่า ฮะ
อี พี ไหน <laughs> อันนี้ก็อาจารย์ก็คิดว่าประชาชนที่ดูเทปนี้ก็ยังเข้าใจอยู่นะเรื่องมันยังดังต่อกันอยู่
ก่อนที่จะแฉต่อผมให้แฉต่ออยู่แล้วนะยังมีเวลาถามตรงนี้ก่อนนะเพราะคุณเนี่ยไปโดนเขาป้ายสีใช่ไหมให้เป็นโจรภายในสองวันคือแค้นมาก
อืม
เอาให้สุดตรอกอย่างที่คุณว่า
คืออ่ะ ทุกคนบอกอาจารย์อ๊อดแค้นแค้นแค้นลองเป็นพวกมึงไหม
เออ
<laughs> พอเราถามถามกลับนะลองเป็นพวกคุณไหมมาโดนอ่ะฮะอันที่หนึ่งนะ
เออกูต้องกลายเป็นโจรภายในวันเดียว
แต่มันไม่ใช่ครับอาจารย์อ๊อดมีสปิริตมากเลยคือเราเป็นอาจารย์นะครับเราทำมาค่อนข้างเยอะอาจารย์อาจารย์อ๊อดเพียงจะเพียงแต่จะบอกว่า ขนาดเรายังโดนขนาดนี้ประชาชนตาดำๆจะขนาดไหนเราต้องการสะท้อนต้องการเตือนภัยต้องการให้ทุกคนได้รู้ว่ามันมีสิ่งเหล่านี้ในบ้านบ้านนี้เมืองนี้มันมีแล้วก็อย่าคิดว่าไปปากแจ๋วตามนั่นตามนี่นะครับเขาเล่นคุณเนี่ย ตายทันทีโทรมาหาอาจารย์น็อตคนหนึ่งอยู่สระแก้ว นะครับ ร้องห่มร้องไห้อาจารย์น็อตขอดูขอดูก่อนนะครับตอนนี้อาจารย์น็อตจบปริญญาเอกเคมีนะจบ post doctor ด้านเคมี ไม่มีความรู้ด้านกฎหมายเลยแต่หลังจากที่มาสู้กับไอ้แก๊งเนี้ยนะครับ
อืม
เราได้อ่านหนังสือจนมีคนที่มาช่วยเราเป็นนักกฎหมายปัจจุบันอาจารย์น็อตเปิดสำนักงานกฎหมาย
อืม
นะครับมีลูกศิษย์ลูกหาสมัครมา ช่วยกันนะครับแล้วก็ช่วยคนด้วย นะครับก็เลยได้รู้เรื่องกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโจรมีความรู้ด้านกฎหมายมี connection มีอาวุธลับเป็นเพจ dark เพจอวตารต่างๆเนี่ยนะครับ อาจารย์ออสยังขนาดนี้เกือบตายพวกคุณอ่ะแหลมเข้ามาอาจารย์ออสยกตัวอย่างนะมีเคสหนึ่งนะครับ เอาสินค้าเข้าไปแขวน เพจ
เอาสินค้าเขาไปแขวน
สินค้าไปแขวน
อ่ะสมมุติสมมุติผมขายของ
ครับ
อ่าเอาสินค้าผมไป
ของพี่ต้นไม่มีอย.มีหนอนเจาะมีนั่นมีนี่ <laughs> คือทำลายเขาอะ
เฮ้ย
ทุกคนก็ทัวร์ลงโอ้จากยอดขายวันละล้านโอ้โหลงวันละสิบบาทยังไม่ได้เลย
เอาไปแขวนที่ไหน
ก็เพจ dark ไงฮะ
ไอเพจ dark ที่เหลืออีกเนี่ยไอตอนที่มันยังไม่กลับเนื้อกลับตัว
ไม่ ใช่ใช่ตอนโน้นอะตอนโน้นนะ
เออเออเออ
เล่นแล้วทีเนี้ยก็มีการข่มขู่ นะสักพักหายไปปุ๊บอาจารย์ก็สังเกตไงสักพักก็มาเชียร์ มาเชียร์
สินค้าไอ้ต้นหนอนขึ้นหมดอายุกินแล้วตายทาหน้าแล้วพัง
เออสิน เฮ้ย เออหายไปสักประมาณสิบห้าวันสินค้าพี่ต้นดีมากหนูเข้าใจผิดขอโทษอ่าโพสต์ขอโทษ
ซื้อผิดกล่อง
ขอให้ทุกคนไปซื้อผิดกล่องเออให้ทุกคนช่วยช่วยหนุนเขาหน่อยนะ
<laughs> เออ
แล้วก็เอ๊ะมันทำไมกลับไปกลับมา ช่วงนั้นจะเราเป็นที่ปรึกษาหลายเจ้า
ฮะ
แล้วจะเราเป็นที่ปรึกษาเจ้าหนึ่งที่ทำผลิตภัณฑ์แล้วโดนเอาไปแขวน ก็เลยรู้
ว่า
มันตบทรัพย์
เฮ้ย นี่ไม่ใช่เลียนแบบเขาใช่ไหมเรื่องที่กำลังดังอยู่นั่นก็ตบทรงตบทรัพย์กันอยู่นะ
ก็เรียกจ่ายตังค์โดยมีเจ้าหน้าที่เครือข่ายเจ้าที่บ้านเมืองร่วมด้วย นะครับก็ถูก เจ้าหน้าที่เข้ากวาดล้างยึดใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าเพจนี้ก็จะขึ้นก่อนเลย
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจคนแล้ว
อ่าขึ้นก่อนรู้เลยว่าจะต้องไปยึดของตรงนี้ก็ขึ้นเลย
อ่า อ่า
ถล่มตุ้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 มแล้วก็มีการคุยกันหลังไมค์
อ่า ฮะ
อาจารย์น็อตในฐานะที่ปรึกษาบริษัทนี้ก็ message ไปถามเฮ้ยมันไม่ได้ผิดอะไรนะเอาอาจารย์น็อตแขวนเลย
ฮะ
<laughs> แขวนไอ้นี่เป็นที่ปรึกษา
อ๋อเราก็ให้ข้อมูลบอกว่าสินค้าเขาไม่ได้มีอย่างที่ว่านะใช้แล้วไม่ตายกินแล้วไม่ไม่อะไร
เออ เอออาจารย์บอกเฮ้ยเข้าใจผิดนะของเขาโอเคนะอะไรอาจารย์น็อตดูแลอยู่แล้วก็เขา
เออเออเออ เอาตายเด็กคุณ
เอาไปแขวนเลยไอ้นี่ดูแลของไม่ดีอาจารย์ว่าอ้าวไอ้นี่ก็เปิดศึกกับเราไงเราก็ใส่เลย
ก็ ศัพท์แถวบ้านผมเรียกคุณไปขวางทางตีนเขา
อ่าผมก็บอกผู้ประกอบการว่า มันทำอะไรมันบอกมันเรียกตำรวจมายึดแล้วอาจารย์น็อตแล้วก็ไปที่ตำรวจละมันหัวเราะกันทั้งโรงพักเลยเราก็เฮ้ยเดี๋ยวรอผมก่อนผมกำลังขับรถไปอาจารย์ห้ามมาผมขออนุญาตนะผมขอปลดอาจารย์ออกจากการเป็นที่ปรึกษาบริษัท
อ้าว
เพราะว่าถ้าอาจารย์น็อตไปต้องไปสู้ไง
เออเออเราต้องสู้ใจขาดเลย
อาจารย์น็อต เดี๋ยวแล้วแต่เขาบอกว่าผมยอมจ่ายเพื่อให้จบ
เท่าไหร่
สามล้าน
โอ้โหคุณผู้ชมทำไมมันหาตังค์กันง่ายนะอาจารย์สามล้านเลยนะ
แลกกับเอาตาออสออก จาก ที่ปรึกษาบริษัท
เริ่มด้วยการเอาสินค้าเข้าไปแขวน
ใช่ฮะ
แค่ไม่กี่วัน
ใช่ฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเข้าไปจับ
ใช่ฮะแถลงข่าว
แถลงข่าว
มีมีบอกเป็น step ถ้าไม่เออ
อ่า
แล้วก็จะสั่งฟ้องก็ต้องเคลียร์ต้องจ่าย
จ่ายสามล้าน
ใช่ฮะ
กลับมาเชียร์เลย
ก็ทุกอย่างก็จบปกติ
มีอีกไหมเห็นเขียนมาบอกว่าอะไรมีคดี สิบห้าล้านเครือสหกรณ์
อ๋อใช่ฮะตอนนี้กำลังมีสายเข้ามาแล้วก็อาจารย์น็อตขอข้อมูลนิดนึงขอพบอันนี้มันเรื่องใหญ่นะครับอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับทนายในเครือเขาที่ยังซ่าอยู่นะปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็ขอพบนิดนึงนะครับว่ามีการเรียกรับสิบห้าล้านจริงหรือไม่แต่ว่ามันก็น่าคือมันไม่มีมูลหมาไม่ขี้อาจารย์น็อตขอดูนิดนึงหรือถ้าเจ้าที่บ้านเมืองที่ฟังเทปนี้อยากจะมาเอาข้อมูลก็มาเอาได้นะอาจารย์จะเหนื่อยเพราะว่าเราเป็นอาจารย์นะฮะแต่ว่าต้องยอมรับว่าที่ออกมาแฉมาอธิบายต้องการเตือนภัยให้สังคมรู้เนี่ยก็เพราะว่าเราโดนมาก่อนไม่อยากจะให้ใครมาโดนเหมือนเรา
เออจะ
นะครับอย่าคิดว่าบ้านบ้านนี้เมืองนี้มันสงบสุขนะไอ้พวกเนี้ย มันมีคนฆ่าตัวตายกันมาแล้วนะครับกินยาตายก็มีนะฮะแต่เราไม่รู้แต่อาจารย์รู้หมดเพราะเขามาหาอาจารย์น็อต เขาทำเรื่องอะไรอ่ะซินแสของเขาปกติเป็นหมอดูธรรมดาก็ไปเล่นซะเขาหากินไม่ได้เขาก็เครียด นะฮะพาราเซตามอลหนึ่งกระปุกอะยัดไปเลยนะเขาก็ฟื้นขึ้นมาอ่าหรือแม้แต่ข่าวที่เป็นล่าสุดนะครับที่ฟ้องอ่าอะไรนะปรปักษ์กันอ่ะอันนั้นเขาเขาก็ไม่ควรหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
เขาไม่ควรจะไปจบด้วยการผูกคอตายมันมันควรต้องให้ศาลตัดสินแต่ว่ามันเป็น
เออเออเออ
social sanction เล่นเขา โดยกลุ่มนี้ก็หัวเราะนะฮะ กินเหล้าขาวอยู่เมืองรัชฉานแล้วก็หัวเราะไป นะฮะมันเป็นอย่างนี้เหรอนะฮะดารา เข้าโรงพยาบาล ไอ ซี ยู เงี้ย นะครับก็ก็คุณก็บอกว่าให้ให้ใช้กฎหมายบ้านเมืองจัดการใช่ไหมครับ เพราะอะไรมันถึงไม่กลัวถึงหัวเราะเยาะเย้ยหนึ่งมีกฎหมายอยู่ในมือตัวเองรู้กฎหมายสองเครือข่าย connection สามตำรวจใหญ่อยู่กับตัวเองสี่ นักการเมืองใช่ไหมฮะ
เออเออเออ
อันที่ห้าอาวุธลับก็คือเพจ dark เพจอวตารที่มีคนติดตามเยอะแยะคนติดตามคือกลุ่ม gen ไหนก็ Gen Y Gen Z
เออ
ซึ่งเขาอาจจะไม่นะเขาก็ตามนะเกมคีย์บอร์ดก็ใส่ใส่ไป
ใช้อารมณ์มากกว่ายังไม่ได้ใช้เหตุผล
อาจารย์ออสเนี่ยโอ้โหถูกสร้างเป็นรูปการ์ตูนหน้าชามข้าวหมามั่งอะไรมั่งโอ้อาจารย์ออสโดนสเละเลยนะอาจารย์ออสก็ปล่อยลูกศิษย์ลูกหายังมาด่าเราเลย อาจารย์ออสก็บอกว่าไม่เป็นไรฮะเรา Gen X หนูหนูเดี๋ยวโตขึ้นจะเข้าใจอาจารย์ออสมีหน้าที่สร้าง digital footprint ใหม่เพื่ออธิบาย นะครับพวกเราเนี่ยที่มาทับถมเรื่องอะไรนะถ้าเราโดนเองเราจะรู้ถามว่าลองสลับกันดิท่านผู้ชมบางคนที่กำลัง สองแง่สองงามคิดในใจอยู่ลองคิดว่าตัวเองเป็นอาจารย์ออสจะไปยังไง นะฮะเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะเรามีหน้าที่การงานโชคดีที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้านายอาจารย์ออสคืออธิการบดีท่านเข้าใจนะครับเราจะไปยังไงถ้าไม่ใช่อาจารย์ออสอ่ะป่านนี้คงโดนไล่ออกจากงาน
คือถ้าผมสรุปถ้าถ้าผมสรุปไม่หนีไปอย่างนี้เริ่มด้วยการที่อาจารย์ออสไปขวางทางเขา
ขวางเลยอาจารย์ออสขวาง
อ่าเสร็จแล้วเขาถล่มอาจารย์ออสโดนถล่มก็สู้มาโดยตลอด
สู้ฮะ
แล้วก็เริ่มเห็นเครือข่ายว่าโอ้โหไอ้พวกนี้หนักที่สุดก็คือบิ๊กข้าราชการที่อยู่เบื้องหลังกับเพจสาย
ใช่ฮะ
dark ต่างๆที่มีคนติดตามเยอะ
ใช่ฮะ
นี่คืออาวุธสำคัญของเขาอาจารย์ออสก็เลยคิดว่าเอาแล้ววะกูแค้นมึงอ่ะกูก็แค้นมึงแหละแต่ถ้ากูปล่อยมึงไปอย่างนี้ประชาชนคนธรรมดาบริสุทธิ์จะเดือดร้อนจากพวกคุณอีกเยอะ
อยู่เฉยๆก็ได้อาจารย์อยู่เฉยๆก็ได้นะไม่ต้องพูดก็ได้แต่ว่า
วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมีสองรสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ คัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่า ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ